แค่นั้นแหละเขียนอะไร กล้องมันนี่พอดีไง
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ผม OK Channel ครับ
วันนี้เรามากินตำซั่วข้าวปุ้นหัวหอยเชอรี่ทุกคน แล้วก็มี หอยเชอรี่ย่าง
หัวหอยเชอรี่ย่าง
แบบวันนี้มีทั้งย่างทั้งลวกส้มตำเลย ผักของเราก็จะมีแรดิสเอ้ยลืมอันนี้อีกแกพุงแซลมอนทอดทุกคน แล้วก็มี baby แครอทเอ้ยไม่ใช่ <laughs> baby cos ทุกคน baby cos แม่กันเนาะ นี่แตงกวา ไปกินด้วยกันเลยจ้ะทุกคน
มาครับเจอด้วยกันครับ
ข้าวเหนียว ลืมทุกอย่าง ลืมอะไรหนักหนาไม่รู้ โอ้
กินด้วยกันครับ
แก่แล้วไม่มีอะไรดีเลยเนาะทุกคนเนาะ หลงหลงลืมลืม
อืม
ชิมน้ำก่อน ชิมน้ำก่อนเด้อ
โอ้ร้อน ข้าวเหนียวร้อน
จ้า
อืม
แซ่บ เผ็ดเหมือนเดิม
ข้าวเหนียวร้อน
ร้อนเหรอ ขออนุญาตใช้มือทุกคน
เตาร้อนอยู่หรือเปล่า
เตาร้อนนะเตาร้อนเตาร้อน หลานจะเดินไปหยิบเตา เตาเพิ่งย่าง
น้ำหน่อย
กินน้ำไวจัง
เอากินกันหิวน้ำ
แม่บอกให้ซื้อนมจืดมาไม่ได้ซื้อเลยเหรอ
เลิก
ตรงไหนอ่ะ ทำไมไม่เอามา
ในครัว
ให้เอานมจืดมากินจะหายเผ็ดเป๊ปซี่ยิ่งเผ็ด
อืม หอยครับ
หอยย่างหอยเชอรี่ย่าง
อืม หนึบหนึบ
กรุบกรุบเนาะ
ของหนูไม่ใช่เหรอวางไว้นะกัดไปคำนึง
ไม่รู้กินไหมครับ ทำไมอ่ะ
เหรอ
กินอะไรอ่ะเด็กคนนั้นอ่ะอยากมาร่วมวงด้วยทุกคนดูเนี่ย หลานอยากมากินด้วยแมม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 
อ้าวทิ้งมันลงมันหล่นแล้วเอาเนี่ยฮะ
หอยกรุบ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 เลย
เข้าตา
ดูดยังไงอ่ะ ไปล้างหน้าเร็ว เคยดูดเข้าตาเลยทุกคนขนมจีน ต้องระวัง
โอ้โหเก่งเขา แป๊บเดียวหมดแล้วข้าวเหนียว
เขากินข้าวเหนียวครับ
อืม เอาไม่แล้ว เอาพริก
ชอบกินข้าวเหนียว
ตอนก็ทำช่องกินได้เนี่ย
พุงแซลมอนทอด
แต่ถ้าทำช่องกินได้เนี่ย สดแรงไปหน่อย
หายยังหายยัง
หายแล้วครับ
แล้วก็เฮ้ยเส้นมันดีดเข้าตา
สดแรงไปหน่อย
กินต่อทุกคน หายเจ็บยัง
หายแล้วครับ ดูดแรงจะ
แรงไงมันฮุบเข้าตาเลย เป็นพุงแซลมอนกันอีกแล้วทุกคน
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวอยู่
มะเขือเทศ สีสันไม่สวย
ข้าวเหนียวร้อนมาก
อุ่นในหม้อข้าว ย่างหอยเชอรี่มันก็จะออกหอมๆนะ
อะไร
นั่น
รู้จักถามอะ
อันนี้อร่อยนะ ท้องแซลมอน เราไม่ได้กินขนมจีนมานานแล้วนะ
ครับ
ยุงคือยุงกัดไปแล้ว เส้นสดทุกคนขนมจีนเส้นสด
ข้าวเหนียวจิ้มน้ำอร่อยมาก
ซดน้ำ หัวหอยเชอรี่ย่างราดน้ำจิ้มซีฟู้ดทุกคน
อร่อยมาก อร่อยมากๆเลยครับ
เดี๋ยวต้องทำที่วางน้ำไว้ให้โอเคตรงนี้เนาะ อร่อยสวดยอด <laughs> ให้รู้ไอ้นายชื่ออะไรอะ
แอนนา
ไอ้นาจนชื่ออร่อยสวดยอด มะเขือเทศ มะเขือเทศสีนี้ก็น่ากินไปอีกแบบ นี่ไงที่แรกย่างทุกคน ไม่สำเร็จ เปลี่ยนเป็นทอด ท้องแซลมอน ย่างไหม ใช้ไฟแรง
ชุบแป้งแล้วก็ย่างอะนะ
แป้งหน่อยหนึ่ง จะได้กรอบๆ วิธีทำก็ดูเอาใน YouTube อ่ะทุกคน เดี๋ยวนี้ YouTube สอนทุกอย่างเลยเนาะ ทำอะไรไม่เป็นก็เปิดให้พี่ยูสอนเอา
ให้ใครสอนนะ
พี่ยู
พี่โยคืออะไร
YouTube อ่ะ คราวนี้กระต่ายไม่แทะ นี่นะคะทุกคน แทะแตงโมเอ้ยแทะแตงกวา
มู
ไม่แทะแครอทแล้ว
ให้แตงโม
แทะแตงกวา
เส้นหมี่มาแล้ว ไม่ใช่เส้นหมี่
ขนมจีน
ขนมจีน นั่นเหรอ
เผ็ดมาก
ดูพริกแดงฉาน
กินคำน้ำคำ
เป๊ปซี่ยิ่งเผ็ดน้ำนมอ่ะ ไม่ให้กินนม ไม่ให้กินเป๊ปซี่ กินนมแก้เผ็ด ซื้อนมมาทุกคนไม่กิน ให้แม่บังคับให้กิน แก้เผ็ดได้บอกนมแก้เผ็ด กินแต่เป๊ปซี่ยิ่งเผ็ดเอายิ่งเผ็ดเอา
ไม่ไหวเผ็ดมากเลย ไม่ไหว
ไม่ไหวก็พัก หมดแล้ว เหลือหอยย่างของ อิ่ม กินมาหมดอีกแล้วท้องแซลมอนเรา น้ำก่อน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แม่กับน้องๆด้วยนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้จ้า ไปพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ